ของอร่อยอร่อยนะมีเยอะร้านเนี้ย
โอ
เดี๋ยวกูจะพาไปกินชื่อร้านว่าอีสานนัว
้
อีสานนัว
อีสานนัว
นี่
โอ้
อีสานนัวไปดูกัน
อันนี้นี่เขาใช้แม่อะไรท่านี้
ไปดูเมนูกันดีกว่า
อ๋อ
นี่ตะเพียน
กาดเลยนะ
กัดเลย
อืม อืม มันอร่อยแบบประหยัดไม่ได้เลยลูกพี่
ไก่กระโดง สารนัวหนองปือ ลองมาตรวจสอบหน่อย โอเค
ทำไงดีลูกพี่
กินไป เขาไม่ได้ทำอะไร
เขาแจ้งแล้วนู่น
เขาก็มากินข้าวไง
เขาแจ้งความแล้วนะเขาได้ยินผัวได้ยินลูก
<laughs> เอาบัตรมาเปล่า
ไม่ได้เอามาด้วย
เป็นไรหรอก
ผมลืมเอามาจากบ้านนี่
เฮ้ยใช่ปะเนี่ย ใช่ปลาตะเพียนปลาสวายปะเนี่ย ใช่ไหม
ใช่ ใช่ครับ
ไม่เป็นไรขอถ่ายรูปด้วยหน่อย
เออ
ขอถ่ายรูปด้วยหน่อย
เออตกใจหมดเลยพี่
ได้ ครับได้ครับ
ตกใจหมดเลยพี่
ได้หมดเลยพี่
โอเค โอเค
ครับ
กูเห็นมึงกินไก่ทั้งน่องเลยนะเมื่อกี้
แค่หมดเลย
ตกใจหมดเลย
มึงกลืนลงไปทั้งน่องเลยเหรอ
ติดคอนี่ อันนี้อะไรนี่ลูกพี่
ยำคอหมูย่าง
ยาคอหมูย่าง
ยาคอหมูย่า
หอมน้ำยาน่ะ เป็นไงลูกพี่
ถึงมากๆเลยลูกพี่
โอ้โหไม่ไหวแล้วลูกพี่กินเหมือนอร่อยมากเลยนี่
ถึง
ไหนเราดู ไม่เหนียวเลย
หลังจากที่กูพามึงไปชิมแล้ว
ครับลูกพี่
มึงว่ามันอร่อยไหม
อร่อยมาก พี่
กูจะบอกอะไรให้
อะไรลูกพี่
อร่อยกี่อย่าง
โอ้ยทุกอย่างเลย
อร่อยก็หลายหลายอย่างมากเลยนะลูกพี่ทุกอย่างเลย
กูอยากได้ต้มสูตรต้มปลานิล
ข้าวปลานี
ต้มปลานี
เพราะปลานิลบ้านเราเยอะไง
ปลานีปลานี
อ๋อ
ถ้ากูไปทำให้มันอร่อยอย่างนี้นะ ยอดเลยไหมล่ะ
ได้เลยลูกพี่
แล้วก็อะไรอีกอ่ะปีกไก่ทอดเกลืออย่างเงี้ย
ปีกไก่ทอดเกลือที่ไม่เหมือนใครเหรอ
เออคอหมูย่างยำอย่างเงี้ย
คอหมูย่างยำ
ลาบเป็ดอย่างเงี้ย
ลาบเป็ด
โอ้โหลาบเป็ดนี่สุดยอด
อร่อยจ้า
กินหมกก่อนอันแรกเลย
มึงสองคนไปแอบเอาสูตรเข้ามาให้กู แล้วเดี๋ยวเราไปเปิดร้านกันที่สวนผึ้งราชบุรี
เอาเหรอ
เอาสูตรลูกพี่จะไปทานให้กินเหรอ
เอาไปขายไง มึงสองคนมั่นใจในฝีมือนะ อย่าให้เจ้าของเขาจับได้นะ
ลูกพี่ไม่ต้องเป็นห่วงเรื่องนี้ลูกพี่ไว้ใจผมได้แน่นอนเลย
มาถึงปุ๊บรีบขึ้นรถออกเลยนะ
ได้เลย
ไปให้ไวเลยนะลูกพี่
โอเค ให้รู้ซะมั่งอร่อยแค่ไหนยังไงก็ต้องมีคนก๊อปจะรักษาความดั้งเดิมได้ยังไง <laughs> ไม่มีทาง
ได้มาแล้วลูกพี่
เฮ้ยมันไวขนาดนี้วะ
พวกผมไม่ธรรมดาไหนพี่
เอาสูตรมาดูดิ
นี่เลย
โอ้โหดีมาก
มีต้นหลายอย่างลูกพี่ ลูกพี่อยากกินอะไรนี่มีหมดเลย
นี่อันนี้ก็มีนี่นี่ดูนี่ดูนี่ดูโอ้
เป็นไงลูกพี่ นี่ลูกพี่ตกใจ
ใช่
เกินคาดใช่ไหมลูกพี่
ของผมก็มีของผมก็มี
มีไม่ได้มาคนเดียวไม่ได้มาคนเดียวสวายก็เก่ง
เอาเหรอ
ผมนี่ไงลูกพี่
นี่
อีสานหนูอ่ะ
กลัวลูกพี่ไม่พอใจดูเอามาสอนเล่นเลย
นี่
นี่มันมีหมดเลยลูกพี่ไก่ย่างนี่
อันนี้เขาเรียกว่าเมนู
ขอครูครับพี่ขอครูทุกการเดินทาง
ขอบคุณแกลเอ็กคูซี
789
ที่ตาให้เรามั่นใจทุกการเดินทาง
ครับที่นี่เลยลุกปลอดภัยมั่นใจแกลเอ็กซ์ซี 789
89หมดความกังวลเลยลูกพี่